สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง สวัสดีแม่ๆและกันทุกคนเด้อ
อืม สวัสดีพี่น้อง
อีเพื่อนจอย
วันนี้มันใหญ่ซอย
สบายพี่
สวัสดี
โอกาส
น้อง
ค่ะ วันนี้พวกเราจะไปไหนกันคะอีเพื่อน
ว่างสิได้ออกไปเที่ยวเนาะ อืม
ฮะ
สิไปเที่ยว
ไปเที่ยวพี่น้องค่ะ
จะไปกราบพระธาตุนั่นเองครับพี่น้องค่ะ
พระโทน
โทน
ในรอบหลายเดือนเนาะที่เราบ่ได้ไปพระธาตุเนาะจากจากเดือนพูดตั้งแต่ช่วงดำหน้าคุณบ่ได้ไป
ค่ะ แม่พระธาตุโทน
วันนี้ก็มีโอกาสนะคะ คุณอาวพาพวกเราสองสาว
โอ้ยเป็นไงแท้
แล้วก็มีอีกหนึ่งคนนะคะพิเศษพิเศษวันนี้มีหนึ่งคนค่ะ
นี่อ่ะ ผู้หนึ่งเสื้อนี่คือบ่คือว่า เสื้อสีเนาะ
<laughs> มาพ้นนั่นเดี๋ยวบ่คือเว้ยเนาะเออนั่นเดี๋ยวว่า <laughs> ผมผมสั่นนะมาได้เดี๋ยวบ่คือสำเร็จต้องสองจุกไหมเอาไหม
บ่คือนะนุ่งเสื้อ ผมคุณพกหูขังได้
เออเลิศอะผมมึงนะ
ยาวเลย
เห็ดเห็ดเป็นซองจุกนั่นร้อย
เขาว่าสีผมอีเพื่อนจอยเนี่ยสีแสบเจ็บมากว่าซั่น
สกิลีค่ะ
สีเกาหลี
กูก็คิดว่ามึงน่ะเป็นแบมแบมอีจ้อยนะอาทรงสีผมแบมแบม แต่มันก็เข้ากับหนามาได้
อันนี้
มันเออมันก็ถือ
สีนี่นะ
แม่แบบมันอันซีนี่มันรอด <laughs>
ราศีมาได้จังหวะ เออ
อืม
เออ
มันก็ถือราศีมา
เข้ากับหนามันได้
อืม
แม่
สิไปมือนั่นเพราะว่าหนามเต็มผังแม่เอ้ย
เออ
นี่เราก็จะไปประกาศ
ไม่ได้ประชาชนบ้านบ้านคุณพูด
ไปกราบ มันพระธาตุเนาะ
เออ
อ้าวไทยไทย
พระธาตุโพนนั่นเองเนาะก็บัดไปหลาย
บ่ใช่ไทยไทยจ้ะ
ฮะ
นี่ก็มี
ฮะ
ไทยไทย
เต้
ผูกไปน้ำพี่น้องสี่คนแล้วจะให้ดูว่ามีใครบ้างนะคะเออนี่ไงคุณแม่
จากนี้ จาก รถบักนี่บ่ เร็ว
คุณแม่คะสวัสดีค่ะ
แม่สอนค่ะ
สวัสดีพี่น้อง
นี่แหละค่ะ
คุณแม่สิไปเที่ยวพระธาตุโพนพี่น้อง
บ่ได้ไปน้ำกัดครับแม่นั่นจักจักเดือนหรอวะ
โดยจะเป็นว่า
ในรอบครึ่งปีหรือเปล่า
ว่า บ่ได้ห่วงพากันจ้าไปเด้อ
ครึ่งปีหรือเปล่าเนาะคุณแม่เนาะตั้งแต่ครับวันลง
โดย กระโดนเติบ
อันน่ะพูดเลย
กุฏิ
ช่วงได้บุได้ลงมาตั้งแต่เหนือเลย
บ่ได้ไป โดยมาแต่พุ่นแล้วก็เลยแล้วเลยก็เลยบ่ได้ไปรวมกัน่
แล้วก็บ่ได้ไปน้ำกันเลย ใช วันนี้เราไปกันสี่คนครับข่อยมาสี่คน
กุฏิมันคืออะไรมันสอน
โดย
เด้อ
แล้วมาหาป้า
ตีไปแน่บอ
สี่คะแนนเออ
มาสี่คน
สี่ให้แน่สี่ให้ข่อยแน่
ไปมาสี่คน
อืมทางป่าดูผู้เดียว
โอ้ย
อุ้ย
อืมมาซ้อมแน่
แต่แม่นซะ
จะแม่นนักขยันได้พ่อใหญ่
เขาเป็นคนขี้ขลาดบ่แล้วได้อุ่มน้ำเด้
โอ
มันคน้สมควรเนี่ยได้ผู้น่ะ
ยเหม็นความแม่อืม
เอามาซ้อมนะผม
อลีอลอเนาะ
แล้วอุ่มน้ำเด็กแมวเด้ความหกมัน
อืม ใช่จูนะ
โพดโพเนาะแม่เนาะป๊าดโด
นั่นแหละจังหวะ
จนแล้ว
มันก็เละก็ว่า
ป้าใหญ่นะมาซ้อมเนาะ
คำผูกขี้เบกขี้ย้อนอยู่เด้
ข้าวขนาดเริ่มออกเลยพี่น้องเดี๋ยวจะให้ดูข้าว
โดยเริ่มซุ่มกันเลย
เมื่อไหร่ใช่เขาเป็นผักกาดจากขึ้นงานผักกาด
นั่น ออกแล้วพี่น้องเจ้าน้อยก็พอเหมาแล้วนี่
อืม
ป้าเธอว่าผักกาด
นี่เจ้าน้อยก็พอเหมาแล้วนี่
เออเพราะว่าเอื้อย
อีแม่
โดย
อากาศอีแม่นะมันแย่ด่างลูกจะสว่าได้ได้
ได้แล้วมันตด
จะว่าจะสิสมัครขับแค่
ตดสบายเขาคำเขาบลวกเอาคำลวกใครได้ครับกินรถมันแง่ดัง
บ่
ทางข้าวเขาจะเป็นงามแต่เดะมันชัดมากเนาะ
พอได้เยอะนะ
เออ อ้ามเลย
อืม
จำที่บ่ตกซอแล้วเขาจะนำกล้วยกุ้มเลยในพวกกำลังหา
กำลังอันก้มน้ำเลยก็มีได้แม่นี่น่ะนี่
แต่ก็เมาแล้วว่าซะเนาะ
เออนั่นแหละตัวตัวกุ้ม
เจ้าน้อยก็พอเหมาเลยนี่น่ะ
โดยบ่เฮิงได้เขาได้ออกคำได้ชุ่มได้ยังบ่เฮิง
ก้มหน่อยหนึ่งก็พอเหมาเลยนี่ โดย
มาว่าไอ้บ้าว่า
เราก็จะไปกราบพระธาตุนั่นเองค่ะพี่น้อง
ไม่ใช่ประคุดมันหมู่บ้านนั้นได้บดหัวบดหัว
บ่
อ้าวตั้งมี
โอ้ยแม่น้ำมันปักมือหนูจนสิว่าจั่งใด
น้ำกินลายเนาะ
เออน้ำอีเพิ่มมันอีเพิ่มนั้น
โดยหนูบ่ฮู้ว่าติ่งมันเป็นน้ำนะแม่แบบ
เออ
เออมันก็เป็นน้ำเลย
โอ้ยกักซ่าอยู่ให้กว่าน้ำว่าย
ไปพูดใส่หน้า หน้านั่งหนุกนั่งหนักบ่
ฮะ
ไปพูดไม่ใส่
หน้าหน้าคันนี้ดิ
เออหน้าลูกตา
เด้ ทั้งเออทำพิวซ่า
หน้าลูกตาก็มี
ไปเอาเขาเห็น
ทางใต้
ป๊าดแล้วมันโลดปักมือหนูหนูละบ่ฮู้มันโลดกักซ่าให้กว่าน้ำวายเอาโลด
เออ
เออดินอุ้มเนาะ
น้ำวายก็บ่ปานติ่งมันน่ะ
เออบ่ว่าเอาแล้วน้ำมัน
โอ้ยว่าโพดโพ โอ้ยผู้บ่าว
ดินมันนะครับเฮียน
ค่ะ
แล้วเขาว่า
บ่าวน้อย
บ่แล้วจะมาหลอก
มันอุ้มบ่ห้อยยา
เราก็ไปกันสี่คนนี่แหละค่ะ นี่วัดที่เรามามื้อนั้น ทางเส้นนี้น่ะบ่เปื้อนปานใดพี่น้อง
พอไปพอมา
เส้นบัดศรีวิไลป๊าดโต
โคตรโคตรเอื้อย
เฉพาะในอันทางไปบัดศรีสว่างก็ยังว่ายากแล้ว
น่ะ
คันแม่นมายามกลางคืนมามาทางนั้นเส้นนั้นน่ะบ่โอ๊ยหนูพาอีจ้อยลงอันตั้งเท่าใดเทื่อ
บ่แล้ว
ขนาดมานี่ก็อื้ออีจ้อยอีจ้อยในนี่ก็ยังคาอยู่เนาะอีจ้อยเนาะ
อืมเป็นอยู่อ้าวโห
อีเพื่อน เอออยู่บ้านศรีวิไลก็คาคุ้มมันนี่
โคตรเปื้อนนี่มาซอดอยเป็นห้างทาง
อยู่ว่าป่านะเขาได้ป่านกฐินณรงค์ขนาด โอ้ยว่าป๊าดตัวพาอีอดีลงเลยวะ
อ่า
จอย
นักกันแล้วนะ
มึงมากบ่
ปากใคร
บ่าวเอกนะ
มาเอ็มนะ
ว่าตามตรงมึงหล่อบ่ในใจมึงนะ
เออมึง
นั่นแจ็คก็รออยู่แต่ว่า
มึงมักอยู่
ขึ้นมากเขาจะบอกเอาตรงตรง
เอาความจริงมาพูด
ก็ขึ้นมากอยู่พี่นะแต่ว่า
นั้น
อ้าย
แต่ว่าเฮาอายนะพี่นะ
ว่าตอนเขาจับมือมึงนะมึงหูซึกแน่ได้
ป้าตอนเขาจำเรื่องมีแห้งกันยาว ครั้งแรกนะฮะ
กูว่าอยู่
บ่าวเอกจะอีกลาตีนี้
มึงต้องขอบใจกูอี
บอบ่าวเอกนักร้องอีแม่
อีจอ้ย
โอ
มึงต้องขอบ
อีอ้าย
ขอบใจกันคุณอาแล้วก็กู
มึงต้องขอบใจกูที่กูให้เขาจับมือมึง
ด้วย แล้วมึงต้อง
มาซอ
มาลองเพลงนำนี่แม่
ขอบใจกูที่กูอ่ะ
โดยโดยโดย
หน้าตาดีจังซอหน้าตาได้ดีนะ
ลองเพลงนำเลยกัน
เออ เออเมื่อมาลอกนะ
อุตส่าห์คุณอาบ่อยากให้เว้า
ได้ได้ยิน
แมน
ผมมารถแห่มาสิสว่างเนี่ยมาซอน
โดย
บ่อยากให้ว่าโย่ไปใส่กาบ่เล่นน้ำอิตาหนาวอิตานอนมึงเอ้ย
บอยครั้งแรกมึงอายเพื่อนครั้งแรกเนาะ
ได้ยิน
บัดข้ามมาเพราะว่าจากพี่สร้างพี่ยาพี่สิงมันบ่ว่าอืออันนี้อันรอดีซำดี
ยินนั่น ยินในท้องว่า บ้านในนอกมาลอกไม่เคยเบาที่ เสียทองไปเปิดใน
มัน
อือฮึ
มันหักเขาแฮงพี่น้องเอ้ยมันก็เลย
อาย
ยิ่งกับนี่
<laughs> ไม่อยากจะพูดเนาะ
เสร็จแล้วก็เลยเสร็จเรื่องเนาะ
เอ้ย
อืม
เสร็จแล้วก็รอเดี๋ยวใส่คุณเอา
เออหล่อโลด กูบอกนะคนละคน
เนี่ยมาซอสแล้วเยี่ยมผ้าขาวขาวปาก
อัน
นี่แล้ว
บ่
บ่ในนี่บ่
เออ
เออมันเกลียกน้องนี่บ่
เออนี่แล้ว นี่
เออเออในนี่อันคุ้มที่
นั่นแหละ
เออทากเออเออนี่แหละเออ
มึงตกนะ เออเออโอ้ยอืม
เออ มันเป็นกลุ่มเป็น
พอพอ
ตาหน่ายเด้เออ
ขี่หัวพอไต่หัวโคมเนาะมันลืมลืมข่าวทั้งโคมเลย
เออ
โอ้ย
บ่นี่กูบ่ได้พามึงลงพูดกระสอดบ้านพุ่นพามึง
ตาฝ่าฟาง
โอ
ลงนั่น้
อ่าเอี้ยข่าวพี่นั่น
เออออกมาเลย
อืม
อืมเออไปแล้ว
ตากูเนี่ย
ใกล้จะถึงแล้วค่ะตอนนี้เออแกมัดผมจะมัดใหม่พี่น้อง
ใกล้ถึงแล้วจ้า
อีจ่อยน่าก็เรื่องผู้บ่าวมึงนะ
ยัง ฮะ
ถ้าเสือออกมาหามึงมึงดีใจเยอะ
ดีใจค่ะ
ผู้ใดกระซึม
ดีใจแล้วมึงต้องเว้าน้ำเขา
เอ
อ่า
แม่
อสิว่า
บ่ให้อายบ่ให้เล่นโต
เออ
แม่แม่สิเซออีเนาะ
สิว่า
ผู้ชายล่ะจนสิโคมแล้วยังบ่เอา
อ่า
เออจะเป็นเนื้อนี่บอเฮ้ยอย่าไปจับว่าโลด
อ้าว ครั้งแรก ครั้งแรกนะตัวอีมันอยากอายพี่น้อง
ปานนั้นมันเคี้ยวเคี้ยวสปุชาอิตาเน่ามึง เคี้ยวเล่นฮะข้าวบัดผูกข้าวบะเล่นนะพะวาเล่นน้ำตลอด
เออ ถ้ามาก็สิว่าอยู่ดอกนะ
พวกผมไปตัดสิแตกนะพะแล่น้ำเขา
เออเออเออ
อ่า
สันดาน
คนที่เขาสิแดกมึงมึงผัดบ่เอา
มาแล้ว
อันตกลงมึงอยากอยู่เดี๋ยวนี้มึงอยากถึกถึก
อ่ะ
มึงอยากถือเยอะ
ปลาที่เขา
อยากค่ะ
อยากอยากเล่นนะผมบะเล่นนะนะมึงไปเล่นตายไปจะกระทำไง
เออสิว่าหนวดผลไม้
อืมว่าอะไรว่าอะไร ซ้อมซ้อมซ้อม
ซ้อมบทไว้ด้วยค่ะ
ซ้อมไว้
ถ้า อยู่เฮือนจะอยู่เฮือนอยู่เฮือนจะกินข้าวกับยาง
อ้าว
อยู่กับพายถามว่านั่นเอง
เออ
จะอยู่คนเดียวบ่สิว่านี่
จะมาเด้อจะมาเด้อจะมาพาจะกินฮอดไปบ่
นะ
อยู่คนเดียว
อยู่คนเดียว
อยู่เพื่อนคนเดียว
เอออยู่เฮือนผู้เดียวนะ
อืม
เอาอยู่กันผู้เดียว
สิว่านี่มา อยู่
จะอยู่กับพายแน่บ่จะอยู่ผู้เดียววะ
เพื่อเพื่อน้องเขาบ่มี
อยู่ผู้เดียวเพื่อนพ่อแม่ก็ตายไป
เออแล้วสิถามมันก็คือเพื่อนอยู่
โอ้ย
คนเดียวบ่
เห็นเนาะพ่อแม่ก็ตายเอ้ยน้องเอ้ยน้องเขาบ่มีเลย
มารยานางนะพี่น้อง
น้องผมมีอยู่ผู้เดียว
โอ
จักสิว่าจะได้บ่มีฮอด
้
คำสิเว้าสันกับผู้ชายนั่นน่ะบัดอย่างอื่นน่ะเว้าเป็นเว้าเป็นงืดนำอันนี้คันห้ามบ่สอนนางก็
อายเอื้อผมว่านั่นนี่
อืม
คือสิบ่ได้กินดอกพี่น้องคันบ่มีอันคุณอากับ อันโนโนนี่ อีอันนี้คือสิบ่ได้แตกคือสิแห้งตลอดชาติ
แล้วกูบ่ซื้อให้กินชีวิตนี่คืออีจอยคือสิบ่ได้พ่อ
สำหรับหนูน่ะหนูเอาตัวเองรอดอยู่นะ
อ่า มันบ่ได้สีแต่เฮิงนะ น้ำมันซอย
แต่ก็เผื่อพึ่งคุณอาด้วย
เอาฝนตกเดี๋ยวนี้นะ
ฝนตกแล้วอ้าวแม่นี่
จักสิว่าแนวใดกับมันพี่
อย่า
บ่
น้องเอ้ย
อยู่
ได้สี่แต่เฮิงกับมึงกับ หูจักเวลาผู้ชาย
อืม
โอ๊ย
ดีว้าว
หัวสั่นดอกแดกดอกแดก
สิเว้านำสิล่มนำน่ะก็เว้านำเขา
เออ
บ่แม่นข้าแต่อายเล่นโตอยู่
อาลีอันลอ
มึงบ่ได้สวยปานนั้น
แม่
แม่น
มึงต้องมั่นหน้าไว้
อ้าวเอ้ยฝนตก
มึงบ่ได้มีกีมึงเข้าใจบ่
อีจอย
แม่นค่ะ
เอามาช่วยปิ่นโตใช้ลวก
มึงต้องเข้าใจด้วยนะจุดนี้ถ้ามึงอยากกินผู้ชายนะมึงต้องทำยังไง
ค่ะ
มึงต้องเข้าหาก่อนนะคะแล้วก็ถ่ายถามนิดๆหน่อยๆว่าเล่นแกมอีหลี
อืม
เนาะไอ้แม่เนาะมันจังได้
ก็แม่น อ่า
อืม คันมึงเป็นแนวนี้เดี๋ยวโอ๊ยซาดหน้ามึงก็บ่ได้กินดอกบอกไว้เลย
ไปนั่งเซยอยู่บ่เห็น
เออ
สิท่าแต่ให้กูซื้อให้กินมันก็
โพดโพดเนาะคุณอาเนาะ
มันก็โพดโพยแล้วบ่
เอาพี่น้องฝนตกบานนี้
อ่า
ฝนตกเด้อ
เอาเลย
ตกแดดบัดทีนี้
อ้าวบ้านเฮาตกมาจากบ้านเฮาเนาะซั่น
อันผู้บ่
เพื่อเมฆ
ซื้อได้ก็ซื้อได้ก็ผู้บ่าวมึงนะซื้อได้ก็ลืมเลย
จักลืมเลย
อืมหาเรื่อง
อย่ามาเนียนจอยมึงรู้จักสื่อเขาอยู่
ซื้อได้ก็ซื้อได้
จะสมองเสื่อมไปเนาะ
อ่ะซะเสียผู้บ่าวมึงตีอีอันนี้
อ่า
เจอบ่ได้จะเสียหยังล่ะ
โอ้
บ่าวเ
เอา
ผู้บ่าวมึงประสาทไปสั่งมา
อ
เออบ่เอบ่
ติโอ้ บ่าวเอเอ็ก
เอา <laughs> จำ
บ่าวเอกมล
บ่เอ
จำผู้บ่าวชื่อบ่ได้
บ่เอกมูลบ่
เออ
เอกลักษณ์
บ่าวเอกลักษณ์ชื่อเพิ่นนะแต่หนูเอิ้นเอกมล
ละ สื่อคักนักสื่อนะ
เอกมลเอกบ่แม่นเอกพลเอกมลอืมเอกลักษณ์บ่าวเอกลักษณ์เอ้า
เออ
มึงสิแนมหาหยังแนมหาผู้ชายติ
อ้าวบ่เฮือนนั่นเด้นี่เฮือนว่าเอิงเด้
อื
บ่าวอื่นบ่ได้คำนี้
ม
อืมบ่แล้ว
ผู้ชายเล่นนำนางแต่นางบ่
เสียแม่น้องเพ่นเด้
เออกับบรรณคามอีกเลย
เอาพี่น้อง
เออ
หนูละงึดนำ
เฮ็ดเฮือนอยู่ฮะ
บัดนี้ได้มึงสิแล่นกอดเลาอยู่
สิถามค่ะ
มึงสิกอดเลาอยู่
จอยมึงกล้ากอดอยู่
มึงกล้ากอดอยู่
ฮะ
มึงกล้ากอดอยู่
กล้าซื้อ
อ๋อกูสิท่าเบิ่ง
มึงเห็นอีเอื้อยบอกมือนั่นนะกอดปากนั่นกอดปากนี่
แม่น
ก็แม่นแต่เกิบคุณอาว
มันเคี้ยวเกิน
<laughs> ย้อนความเกี่ยว <laughs> ก็เบิ่งข้างหน้าก็แม่นแต่เกิบคุณอาวคุณอาวจักจังซี่ <laughs> เจ้าว่าชีวิตใส่จะรอนด้วยมัน
นั่นคำคือเรื่องหมด
จะรอนมื้อนั้นวันนั้นได้หาหนูอยู่หาหนูว่าวอยู่ <laughs> สันดานสันดานลาซา
มาซอนแต่เป็นไปยินจะจำได้นะ
เออ
การได้ไปยิงนะเพราะการได้บ่ขาดกูบอกไว้แล้วผู้ชายนะอืม
ว่ายัก
แม่น
หาหน้ามันเด้อเพื่อนยิ้มเออ
เสียทุกคนบอกเขากันคุณ
อาลีอัลลอกูคือกัน
อืม
นั่นแหละพี่น้องเอ้ยอันอยากกินผู้ชายแต่ว่าว่าบ่เป็นตลอดมันเอ้ย
ซ้ำอ้อยบ่เป็นพี่น้องแต่กินผู้ชาย
ซัมออยมึงใส่มันยามันยามึงมีจักเหล่มจะถามหน่อย
อืม
มันยามึงมีจักเหล่ม
ไม่มี
บอกเขาว่าอันผู้หญิงน่ะสิมีร้อยเล่มเกวียนแต่ว่ากระเทยนี่มีอันหลายหลายกว่าหันพี่น้องเอ้ย
สองร้อย
ห้าร้อยห้าร้อย
อ่าร้อยบ่ร้อย
ห้าร้อยไปได้แม่
เออ
เพราะถ้าต้องถ้าต้องใช้ความพยายามนะอีแม่เอ้ย
สันดานของมัน
โดยโดย
เออคันซะนี่ก็จะพยายามหลายก็ต้องแบบร้อยเล่มเกวียนก็พอนะกระเทยต้องหลายร้อยแน่นิดนึงอืมกระบี่อันนี้นั้นมีจักร้อยของมึงนะ
แม่
สามร้อย
สามร้อยสามร้อยมึงใส่ไปจักร้อยแล้วเดี๋ยวนี้
ยังค่ะ
ใส่บุปผินสามสามร้อยแต่ปากพี่น้องโอเคพี่น้องก็จะฮอดบันโพนแล้วพี่น้องเอ้ยก็สิเข้าสู่บันโพนแล้วพี่น้องคลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากติดตามพวกเราทีมงานบ้านสีเขียวและก็สองสาวที่น่ารักด้วยนะคะ
ไม่ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ